ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาประกอบชุดฝาวาล์วของรถสกู๊ปปี้กันครับผม ส่วนหน้าวาล์วตรงนี้ผมก็ได้ทำการเจีย ทั้งสองแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ อันดับแรกก็เดี๋ยวถอดซีลก้านวาล์วเดิมออกก่อนครับผม ทั้งสองตัว ใช้เป็นครีมตัวปากแหลมก็ได้ครับ นี่ครับ เวลาแกะออกมาก็
จับประมาณนี้
มันอาจจะขาดเลยครับผม
ต้องระวังด้วย
ต้องระวังนิดนึงครับถ้าใครจะ
ไม่เลย
ใช้งานต่อก็ แต่ส่วนมากเขาจะเปลี่ยนแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปเลยครับผม
ต้องระวังเป็นอย่างสูง
เอาเปลี่ยน ขาดก็ไม่เป็นไรครับ แล้วเราก็จะใส่อันใหม่ครับผม ก็ซีลกั้นวาล์วก็จะใช้เป็นของแท้ครับผมสตรอเบอรี่ ก่อนใส่ซีล เราควรหยอดน้ำมัน ที่ตัวซีลด้วยครับผม ก็ใช้นิ้วกดลงไปได้เลยครับผม ก็ไอเสีย นี่ครับ พอเวลาลงมันจะดังต๊อก แล้วก็ มาใส่ตัวใบวาล์วครับผม ก็หยอดน้ำมันครับผม ที่ก้านวาล์วด้วยครับ แล้วก็วาล์วไอเสียครับผม จากนั้นเราก็จะใช้เป็นฝาน้ำอัดลมครับผม เพื่อรองที่เบ้าฝาตรงนี้ครับผม ก็กด วางทับแบบนี้ได้เลยครับผม เอาใส่ตัว ID ก่อน ส่วนสปริง เราก็เอาตัวที่เป็นสีขึ้นข้างบน แล้วก็ ไอตัวนี้อยู่ด้านล่าง นี่ครับ ตัวนี้สปริงมันไม่แข็งมากครับผมเราใช้เป็นมือกดเข้าไปได้เลยครับผม กดแรงๆครับผม เรียบร้อยครับ อีกไอเสียครับผม ใส่เล็บวาล์วลงไป ก็ควรหยอดน้ำมันนิดนึงครับผม เพื่อเป็นการหล่อลื่นชิ้นส่วน ไม่เข้าครับ เรียบร้อยครับ ก็ใช้เป็นเหล็กไอ้ประแจก็ได้ครับผม เพื่อที่จะเคาะหลังวาล์ว เช็ค ตัวเล็บวาล์ว เคาะ 2-3 ทีก็ได้ครับผม จากนั้นเราก็มาใส่ตัว แคมชาร์ปตัวนี้ครับผม ก่อนใส่ก็ควรหยอดน้ำมันที่ลูกเบิร์นด้วยครับผม ทั้งสองตัว เราจะใส่เข็มเข้าไปก่อนครับผม แล้วก็ตามด้วยกระเดื่องแต่เดี๋ยวครับผม ส่วนกระเดื่องครับผมมันจะมี ตัวบอก I ก็คือ ID E ก็คือ I เสียครับผม ฝั่ง ID ก็ไว้ด้านบนครับผม ก็เสียครับ ก็ต้องดันตัวสลัก ตัวนี้ให้สุดครับผม สุดท้ายเลยก็ใส่ตัว น็อต ล็อกแคมครับผม ตัวนี้ห้ามลืมครับ ใส่แล้วต้องขันแน่นด้วยครับผม ก็ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครชอบคลิป แนวทางดีๆแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับผม ขอบคุณครับ